โอเคไปละ นี่อุ้มเมียเลย
เฮ้ย ไปเลย เดี๋ยวเมียปวด
เอา อิจฉาแมวอีก เอา อิจฉาแมวอีก อิจฉาแมวอีก เอา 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 มากัดพี่ ไอ้บ้า ดูดิ เอา เอา ตายแน่กู ตายแน่กู ลองเรียกแมวดิ ไปละ นะ น้าเค้กก็แมวแล้ว ไป น้าเค้กก็แมวแล้ว
ห้ามอยู่ใกล้แมว
นี่ไง น้าเค้กมาละ ไปดิ งอนละ งอนละ งอนละ
ดูโวยวายใส่ดิ
ทำไมจับแมวอ่ะ ไม่รู้จักตังค์
ฮะ เป็นไร ไป ไป อุ้มมา ดูมันทำ
ไป ไป ไปหาน้าเค้กไป มันจะกัดพี่นะ บ้า
มันไล่ให้แล้ว กลับมา ไป มา มา
ไม่ให้จับ งอนอีก
จับแมวแล้วจับตังก็ได้นี่
เอา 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 มากัดพี่อีก เป็นน้ำมากตัง เฮ้ย กัดจริงเลยเนี่ย โอ้โห ไม่เล่นกันนะเค้ก
กวนพี่นุได้สบายเลย
ไม่เล่นกันนะเค้กเหรอ แล้ว แล้ว แล้ว